ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไป เป็นนั้นว่าวันก่อนเมืองพาราณสี หรือว่าเมืองเชกุดร สมัยพระเวสสันดรนั้นเรียกว่าเมืองเชกุดร แต่ว่าสมัยที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเล่าเรื่องให้ฟังสมัยนั้นเขาเรียกกันว่าเมืองพาราณสี เป็นอันว่าเมืองพาราณสีนี่เป็นเมืองที่บรรจุความดีคือพระอริยเจ้าและพระโพธิสัตว์ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ทรงตรัสต่อไปวันนี้ไม่ย้อนหลัง เรื่องร้องไห้ก็รู้กันแล้วว่าร้องไห้ ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายไม่ทราบว่าร้องไห้เป็นยังไงก็ลองหัดร้องดูมันก็ได้ เป็นนั้นว่าพระเวสสันดร ได้ทรงบำเพ็ญทานครั้งใหญ่อยู่จนพระอาทิตย์ตกดิน คือว่าพระอาทิตย์ลับไปจึงได้เสด็จกลับคืนเข้าสู่ปราสาท เมื่อทรงประทับที่พักผ่อนพอสมควรแล้ว ก็เสด็จไปยังปราสาทพระราชบิดาเพื่อทูลลา สำหรับพระนางมัทรีก็เสด็จตามไปด้วยตั้งใจว่าจะทูลลาตามเสด็จพระราชสวามีไปด้วย อันนี้ดูน้ำใจของนางมัทรีและกัณหาชาลี สำหรับพระเวสสันดรนั้นกราบทูลกับพระราชบิดาว่าข้าแต่พระราชบิดาที่เคารพรัก พระองค์ได้ทรงเนรเทศข้าพระองค์ พรุ่งนี้ข้าพระองค์จะขอทูลลาไปสู่เขาวงกตในป่าหิมพานต์แล้วพระเจ้าค่ะ แล้วก็หันพระพักตร์ไปทางพระมารดากราบทูลว่า เมื่อข้าพระองค์ต้องพลัดพรากจากพระนครไปเช่นนี้ ก็จะขอบำเพ็ญบุญให้เต็มที่ จึงอยากจะขอประทานอนุญาตบวชเสียเลยพระเจ้าค่ะอ๋อ ตอนนี้เป็นอะไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบไหม เพราะว่าสมัยพระเวสสันดรนี้ท่านหนักไปหนึ่งทานบารมี และการบวชนี้ก็ถือว่าเป็นเนกขมะบารมี เป็นว่าการสร้างบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีทั้งหมดจะต้องมารวมตัวกัน แต่เรื่องนี้ถ้าสงสัยก็โปรดหาเทปบารมีมาฟังกันก็แล้วกัน เป็นอันว่าพระนางผุสดีจึงได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย แม่อนุญาตขอให้การบวชของลูกจงสำเร็จเถิด แล้วก็จึงได้ทรงหันพระพักตร์ ไปถามพระนางมัทรีว่าสำหรับแม่มัทรีและลูกรัก จะโดยเสด็จคำว่าโดยประวัติตาม จะตามเสด็จหรือ อยู่กับลูกลูกเถิดลูกรัก จะไปตกระกำลำบากในป่าด้วยกันทำไมเนาะไอ้ในป่านั้นมันลำบากนะลูกนะ ป่าไม่เหมือนบ้านเจ้าเองก็เป็นลูกกษัตริย์ ไม่เคยตกระกำลำบากมาในการก่อนถ้าพระเวสสันดรจะเสด็จก็ให้เสด็จไปองค์เดียวก็แล้วกัน เป็นอันว่าพระเวสสันดรยังได้ตรัสขึ้นว่าข้าแต่พระมารดา ข้าพระองค์ก็ไม่ประสงค์จะพาพระนางมัทรีไปด้วย ถ้าเขาไม่พึงปรารถนาก็ขอจงอยู่ที่นี่เถิด ฟังถ้อยคำของท่านนะไม่ดัดแปลงละ พระเจ้ากรุงสนชัยก็ไม่ตรัสกับพระเวสสันดร แต่กลับตรัสกับพระนางมัทรีว่า จะถามว่าพระเจ้ากรุงสนชัยโกรธพระเวสสันดรหรือ ตอนนี้เนื้อแท้จริงๆนะพระเจ้ากรุงสนชัยไม่ได้โกรธ การสั่งในประเทศนะสั่งในประเทศเพราะคนเขามาร้อง แต่ที่ไม่ยอมตัดกับพระเวสสันดรเพราะก็ไม่สามารถจะกลั้นน้ำตาไว้ได้นั่นเองเสียพระทัยมากเหมือนกัน จึงได้แกล้งหันเบือนมาตรัสกับพระนางมัทรีว่ามัทรีลูกรัก ชีวิตในป่านั้นคงจะทนไม่ไหว เพราะว่าอย่าตามใจเขาเลยนะเพราะการอยู่ในป่ามันลำบาก ลูกจึงอยู่กับพ่อต่อไปเถิดก็แล้วกันให้หันมาปลอบลูกสะใภ้ สำหรับมัทรีที่ทูลตอบสนองว่ากระหม่อมฉัน จะเสวยความสุขอยู่ในพระราชวังได้อย่างไรกัน ในเมื่อพระราชสวามีต้องตกระกำลำบากอยู่ในป่า หม่อมฉันก็จะต้องขอเสด็จตามเสด็จไปด้วยพระเจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าพัญญาที่ดี เมื่อสามีมีความสุขก็สุขด้วย ถ้าสามีมีความทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกัน การที่จะปล่อยพระสามีไปทุกข์แต่พระองค์เดียวนั้นในยามเขาเป็นทุกข์หม่อมฉันไม่เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ สำหรับพระเจ้ากรุงสนชัยยิ่งจัดว่าเจ้าจะไปได้ยังไงล่ะลูกรัก ป่าหิมพานต์เนี่ยมันเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ตั้งแต่ยุงริ้นไรขึ้นไป จนกระทั่งถึงงูเหลือมขนาดใหญ่ และก็เสือแรดหมีช้าง ค่ำคืนก็มีแต่เสียงร้องของนกกา สุนัขป่าก็จะเห่าจะหอนระงมไป จะทำให้เจ้าตกใจหวาดผวาไม่หลับนอน เรียกว่านอนไม่หลับ <coughs> นะไม่ใช่ไม่หลับนอนนอนไม่หลับ จึงตึกตรองดูซิก่อนเถอะนะมัทรีลูกรัก นี่เป็นถ้อยคำของท่านนะ เป็นนั้นว่าเรื่องนี้เห็นจะไม่ต้องเสริมมากไม่ต้องดัดแปลงถ้อยคำเพราะถ้อยคำท่านสละสลวยจริงๆสำหรับพระนางมัทรีที่ได้กราบทูลว่าหม่อมฉันเองเนี่ยไม่มีความหวั่นไหวอะไรเลย จะขอตามเสด็จพระเวสสันดรไปจนถึงที่สุด ข้าแต่มหาราช ความเป็นไม้นั้นเป็นของเผ็ดร้อนเหลือเกินพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันทนไม่ไหวหรอกเพราะว่าไอ้การเป็นไม้มันเสียศักดิ์ศรี ฉะนั้นพระเจ้ากรุงสัญชัยจึงได้ตรัสว่าชีวิตในป่าหิมพานต์ของเธอนี้จะมีแต่ความทุกข์ทรมาน ถ้าลูกทนไม่ได้ก็จะต้องสูญเสียชีวิตลง ฉะนั้นก็เพราะว่าลูกเป็นสตรีเป็นสุขุมารชาติ เกิดในเดกุลที่บริบูรณ์ไปด้วยความสุข จะไปทนชีวิตอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรกันโอ้โห ความจริงพระเจ้ากรุงสนชัยเนี่ยไม่อยากให้ภัยไปทั้งหมด ตอนนี้ไปพระนางมัทรีที่ได้กราบทูล กับพระเจ้ากรุงสนชัยว่าข้าแต่พระราชบิดาผู้ประเสริฐ อันธรรมดาที่เกิดมาเป็นสตรีมีสามีแล้ว ก็ควรจะร่วมสุขร่วมทุกข์กันไปให้ตลอด ภรรยาที่เคยร่วมแต่ความสุข คันพอสามีได้รับความทุกข์ก็หลีกหนีไม่นำพา ก็มีค่าไม่ต่างกับนางบำเรอโอ้ฟังให้ดีนะ กระหม่อมฉันขอตัดสินใจไปตายอาดาบหน้าร่วมกับพระสวามีพระเจ้าค่ะ ดีกว่าที่ต้องมาเป็นไม้ชายร้างอยู่ในรั้วในวัง การเป็นไม้ชายร้างนั้นจะมีแต่ความทุกข์ มีแต่คนเขาจะนินทาว่าร้ายให้ขายหน้า สิ้นเกียรติยศหมดราคาดูหน้าใครเขาก็ไม่ได้ พวกผู้ชายเจ้าชู้ก็จะพากันดูแคลนล่วงเกินให้เจ็บใจ อย่างนี้มัทรีเป็นไปไม่ได้ดอกพระเจ้าค่ะหมายความถ้าเป็นอย่างนี้นะหม่อมฉันมัทรีทนไม่ไหว เพราะว่าจะยอมเป็นไม้โผร่างนี่มันไม่แน่มันไม่ดี ท่านกล่าวแต่ว่าอันธมันดาว่า ห้วงนาทีคือห้วงน้ำ ที่มีน้ำก็เปล่าได้ที่ไม่มีน้ำนะ คือหมายความแม่น้ำถ้าปราศจากน้ำก็ไม่มีความหมาย แว่นแคว้นที่ไร้พระราชาก็หาความสง่างามไม่ได้ หญิงไม่ไร้ไงไร้สลางสง่าราศีมีแต่จะต้องก้มหน้า ธงชัยเป็นเครื่องหมายแห่งราชรถ ท่านบอกงี้นะ ท่านบอกว่าไอ้ธงชัยเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายแห่งราชรถหมายว่ารถของพระราชาจะไปไหนก็มีธงปักถือว่าเป็นธงชัย แล้วก็ควันเป็นเครื่องหมายแห่งไฟ ท่านเปรียบเทียบไปดี พระราชาเป็นเครื่องหมายแห่งแว่นแคว้น สามีก็เป็นเครื่องหมายแห่งหญิงเช่นนั้น เมื่อหม่อมฉันจะขอบวชติดตามพระราชสวามีไป ขอพระองค์จะ จงได้ประทานพระบรมราชานุญาต แก่หม่อมฉันมัทรีเถิดพระเจ้าค่ะ ตอนนี้น่าจะร้องไห้กันสนุก เป็นนั้นว่าพระเจ้ากรุงสนชัยไม่ได้ทรงสดับ จึงได้ทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น สำหรับมัทรีลูกรักจะพึงไปกับพระราชสวามี สำหรับกัณหากับชาลีลูกทั้งสองของเธอนี้ยังเล็กนัก พ่อจะขอรับเอามาเลี้ยงไว้เองจะไม่ให้มีความเดือดร้อน สำหรับพระนางมัทรีจึงได้กราบทูลว่าลูกทั้งสองนี่แหละที่จะช่วยให้หม่อมฉัน คลายจากความทุกข์โศกพระเจ้าค่ะ และก็จะรับความรื่นรมในป่าได้บ้างเพราะอาศัยลูกสองคน เอ๊ะ เธอจะไปเธอก็ห่วงลูกด้วย พ่อผัวจะเอาลูกไว้เธอก็ไม่ให้ เปิดฟังเรื่องราวของท่านไปว่าเมื่อพระเจ้ากรุงสนชัย จึงได้ทรงตรัสว่าดูก่อนแม่มัทรี ไม่ควรที่ลูกจะพาเอาลูกทั้งสองไปให้ต้องระกำลำบากไปด้วย เด็กๆเคยเสวยข้าวสาลี จะเสวยผลไม้ได้ยังไง เคยเสวยด้วยถาดทองก็จะต้องเสวยใช้ใบไม้แทน เคยทรงผ้ากาสีและผ้าโขมพัดผ้าทั้งสองนี่เขาเป็นผ้าที่มีราคามาก ก็จะต้องทรง ผ้าคากลองคือผ้าเนื้อหยาบ เคยเสด็จด้วยวอหรือว่าราชรถไอวอก็คือคานหาม หรือราชรถก็จะต้องเดินเท้า เคยนอนบนพรมก็จะต้องนอนบนหญ้า เคยลูบไล้ด้วยกฤษณาและก็จันหอม ก็จะต้องมอมไปด้วยฝุ่นละอองเคยพัดวีด้วยแส้จามจรีหางนกยูง ก็ยังต้องถูกเหลือบยุงรุมกันกัด แล้วก็เจ้าจะทำยังไงกันเมื่อ ไม่ควรที่เธอจะทำเช่นนั้นคือนำลูกไปด้วยนะมัทรีลูกรัก เอาฟังคำโต้ตอบกันไป ขณะที่พระราชมารดาและพระราชบิดา กับพระราชโอรสและพระสุนิสาขึ้นลูกสะใภ้ พี่ไรร่ำรำพันกันอยู่อย่างนี้จนกระทั่งราตรีสว่างโอ้คุยยันสว่างเลยพระอาทิตย์ขึ้น บรรดาหมายก็ทรงนำรถเทียมด้วยม้ามาจอดเทียมไว้ที่หน้าประตูวัง พระนางมัทรีก็กราบทูลเป็นครั้งสุดท้ายว่าข้าแต่พระบิดาผู้ประเสริฐ ขอพระองค์อย่าทรงปฏิทิวนาการให้เสียเวลาให้เสียพระทัยเลยพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันทั้งสองจะไปอย่างไร เด็กๆก็จะเป็นอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ ครั้นแล้วก็กราบถวายบังคมลาพาพระราชโอรส และพระราชธิดาไปประทับคอยอยู่บนรถก่อนพระเวสสันดร ส่วนพระเวสสันดรก็ยังคงกล่าวคำลาบรรดาประชาชนที่มาคอยเฝ้า พระองค์ทรงประทานโอวาทตามสมควรแล้วก็เสด็จขึ้นประทับราชรถทรง ทอดพระเนตรดูนครศรีพีเป็นครั้งสุดท้าย และรถทรงก็เคลื่อนออกต่อไป ตอนนี้จะว่ากันไปดีหรือไม่ดีเอามาพักกันสักนิดหนึ่งดีไหม พักย้อนรอยถอยหลังว่าคนที่ดีๆอย่างพระเวสสันดรเนี่ย พระเวสสันดรนี่ทำความดีแสนดี แต่ทำไมจึงจะต้องมีโทษ ถ้าจะเลยไปแล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัท อาจจะขาดในความตอนนี้ไปนิดหนึ่ง ว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืม ว่าการเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เพราะการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้นั้นมีกิจอยู่สองอย่างที่มีความจำเป็นมาก ยากที่คนไม่ใช่พระบรมพงศ์โพธิสัตว์จะพึงทำได้ นั่นคือบริจาคลูก บุตรและภรรยาเป็นทาน คือให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทาน ไอ้เรื่องนี้มันทำกันได้ยาก แต่ว่าชาตินี้มีความจำเป็นเพราะเป็นบารมีที่จะต้องเต็มถ้าเกิดชาติใหม่ต่อไปจะเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าพระโพธิสัตว์ท่านใดยังไม่มีโอกาสให้ลูกเป็นทานให้เมียเป็นทาน ท่านผู้นั้นก็จะไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลเป็นพระพุทธเจ้าได้เรียกว่าไม่สามารถจะบรรลุพระโพธิญาณ ฉะนั้นการไปคราวนี้นะจะเห็นว่าบรรดาประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยกับบรรดาประชาชนส่วนน้อย และก็ทำไมบรรดาประชาชนส่วนน้อยจึงมีกำลัง สามารถจะขับไล่พระเวสสันดรไปได้ ตอนนี้ก็ต้องหวนไปดูเรื่องของเทวดา ความจริงบางท่านที่บอกว่าเทวดาไม่มี แต่แม้แต่ในเรื่องของเวสสันดรนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวพันกับเทวดา ก็อย่างพระนางผุสดีนี่ก็เคยเกิดเป็นนางฟ้ามาแล้ว หรือว่า ในโลกนั้นมีแต่นางฟ้าไม่มีเทวดา แล้วต่อมาเมื่อพระนางผุสดี จะลงมาเกิดในชาตินี้ก็มาจากเขตของเทวดา นั่นคือท่านเป็นภรรยาของพระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยก็คือเทวดา เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันรับรองว่าเทวดามีจริง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง เคยมีคนมาพูดบ่อยๆว่าบางท่านบอกว่าเทวดาไม่มี ความจริงเทวดามีหรือไม่มีถ้าหากว่าท่านผู้นั้น จะอ่านหนังสือในเขตศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ จะเห็นว่าการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนให้ปฏิบัติมันมีอยู่สี่แบบ คือหนึ่งสุขวิปัสสโก ผู้นี้ทำไปจนกระทั่งบรรลุเป็นอรหันต์ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดา ทำไปประเภทหลับตาแล้วก็ผ้าดำผูกหน้าแต่ใช้จิตถูกต้องใช้ได้ อีกสามระดับคือเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปปโต สำหรับเตวิโชนั้นมีดวงตาเป็นทิพย์ หรือว่าเรียกว่ามีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นพรหมรู้ภาวะพระนิพพาน เห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นอสุรกายได้เห็นของที่เร้นลับได้ อย่างนี้เรียกว่าเตวิโชพวกนี้รู้จักเทวดารู้จักพรหมรู้จักนรกรู้จักเปรตรู้จักอสุรกาย อีกท่านหนึ่งสำหรับชละพิญโยท่านสามารถจะนำกายของท่านไปเมืองเทวดาก็ได้ ไปในเขตของพรหมก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวหมู่เปรตก็ได้ไปเที่ยวหมู่อสุรกายก็ได้ ประเภทนี้ไปได้อีกประเภทหนึ่งปฏิสัมภิทัปปโต มีความสามารถคลุมวิชาสามอภิญญาหก แล้วก็มีการแตกฉานเป็นพิเศษคือมีความฉลาดเป็นพิเศษ นี่ความจริงศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์สอนไว้ทุกอย่าง แต่ก็ว่าท่านผู้ใดมีความสงสัยในคำสอนประเภทนี้ สมเด็จพระจินสีทรงบอกไว้แล้วว่าอามิสบูชานะเป็นของดี แต่ว่าตถาคตเห็นว่ามีผลน้อย แต่ตถาคตสรรเสริญปฏิบัติบูชา นี่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสในวันที่นิพพาน ที่พระอานนท์กราบทูลองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ว่าเวลานี้เทวดากับนางฟ้าทั้งหลายคือชาวสวรรค์ ได้โปรยปลายบอกดอกชบามาบูชาองค์สมเด็จพระภควันในวันที่จะปรินิพพาน ในเขตระหว่างนางรังทั้งคู่บริเวณนั้นทั้งหมดเต็มไปด้วยดอกชบา พระหรือคนจะเดินไปเดินมาต้องลุยดอกชบาไปแค่เข่า ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ อามิสบูชาการบูชาได้สิ่งของเป็นของดีมีผลถึงกามาวจรสวรรค์ แต่ว่าตถาคตนี้นั้นต้องการจริงๆก็คือปฏิบัติบูชาคือปฏิบัติตามคำสอน ฉะนั้นหากว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ถ้าสงสัยว่าเทวดามีจริงหรือไม่มี พรหมมีจริงหรือไม่มีนรกมีจริงหรือไม่มี ก็จงอย่าบูชาสมเด็จพระชินสีเพียงแต่เพียงแค่อ่านหนังสือมันไม่หมดสงสัย ถ้าอ่านหนังสือสักเท่าไรก็ตามทีศีลมันก็ไม่บริสุทธิ์ จิตมันก็ยังไม่หมดกิเลสเรื่องฌานสมาบัติมันก็ไม่ปรากฏ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคต อย่างน้อยก็ได้สองในวิชาสามคือทิพยคุยานและระลึกชาติได้ เพียงเท่านี้แต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย คำสงสัยว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีก็จะหมดไป เป็นอันว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกตอนนี้จะของดเรื่องของท่านไปก่อน จะขอย้อนไปถึงกฎหรือว่าเหตุที่ทำให้พระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศในคราวนี้ เพราะว่าพระเวสสันดรเป็นคนดี ในบรรดาท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะ พระเวสสันดรในตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสร้างโทษให้แก่ใคร มีแต่ความเมตตาปราณีไปด้วยประการทั้งปวง แต่ว่าพระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศนะพูดทั้งตอนนี้นะ อยากจะคิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระเจ้าลูกเธอทั้งหลายต่างพระองค์แต่งก็ทรงทำความดี แต่ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี้ก็ถูกโจมตีด้วยเหตุนานาประการ และก็มาจุดหนึ่ง ที่พระองค์ได้ทรงตรัส ว่าเมื่อก่อนนี้เขาลือว่าผมฆ่าพี่ แต่ว่าเวลานี้เขาลือกันว่าผมฆ่าพ่อตา อาตมาก็สงสัย ว่าเขาลือกันยังไงว่าฆ่าพ่อตา ท่านก็ทรงตรัสว่าเขาหาว่าแต่ผมเวลาพ่อตาเป็นไข้ไม่สบาย ผมก็เล่ากรอกปากเข้าไปแล้วก็พาพ่อตาวิ่งพ่อตาก็เลยตาย นี่เรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างนี้คนทั้งหลายเขาก็ไม่ทำกัน เป็นนั้นว่าก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นพระมหาบพิตรมีความรู้สึกยังไง แต่ก็บอกว่าเรื่อยๆครับชินซะแล้ว ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือว่าทำเพื่อประชาชนมีให้มีความสุข นี่เป็นอนุว่าเรื่องนินทาประสังสาเป็นของธรรมดา พระเวสสันดรต้องถูกตกระกรรมลำบากถูกเนรเทศทั้งที่พระองค์ทรงทำความดี แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี้ก็ถูกเขาด่าทั้งที่พระองค์ทำความดีเหมือนกัน ฉะนั้นบรรดาทุกท่านที่ได้สดับ หากว่าท่านโดนแบบนั้นมั่งก็ต้องตั้งใจนึกถึงท่านทั้งสอง คือทั้งพระเวสสันดรและพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ว่าทรงทำความดีขนาดไหนท่านก็ยังไม่พ้นปากของชาวบ้านที่กล่าวร้าย เป็นนั้นว่าสมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกตอนนี้ต้อง พยายามยับยั้งชั่งใจเวลาที่ถูกกล่าวหาและนินทา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทำใจให้สบาย ตอนนี้มาว่ากันไปว่าทำไมพระเวสสันดรจึงต้องถูกขับไล่ ได้กล่าวมาแล้วว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรนี่คือเรื่องของพระพุทธเจ้า ต้องมีเทวดาเข้าผสมอยู่เสมอ ท่านกล่าวว่าตอนนี้เป็นเรื่องของเทวดา เรื่องการให้ช้างปัจจยนาคไปเป็นทานไม่ใช่ของแปลก ถ้าจะว่ากันไม่ใช่ของแปลกถ้ายังมีพระเวสสันดรอยู่บรรดาประชาชนเขาก็ยังไม่โกรธ แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของเทวดาจะว่าไง จะว่าเทวดาเสือกก็จะหยาบไป เป็นว่าเทวดาดลใจก็แล้วกัน ว่าเทวดาต้องสนับสนุนในการบำเพ็ญปตบะเพื่อพระโพธิญาณ ถ้าพระเวสสันดรไม่ออกป่าใครจะมากล้าขอพระนางมัทรี และใครจะมากล้าขอพระกัณหาไปขอกับพระเจ้าแผ่นดินดีไม่ดีก็หาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตาย ฉะนั้นเทวดาจึงได้ดลใจให้พระเวสสันดรต้องบำเพ็ญกรณีพิเศษแล้วก็พิเศษจริงๆถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้จะไม่มีโอกาสเป็นพระพุทธเจ้าบารมีจะเต็มไม่ได้ จึงเข้าไปดลใจบรรดาประชาชนทั้งหลายให้เกิดความโกรธแค้น แล้วก็พากันมาประชุมขับไล่พระเวสสันดรเนรเทศออกไปป่า ได้ความจริงถ้าจะดลใจแต่บรรดาประชาอย่างเดียวก็ไม่มีผล เพราะอย่างน้อยที่สุดบรรดาหมายข้าราชบริพารก็ดี ทหารของท่านก็มีหรือพระเจ้ากรุงสนชัย ก็อาจจะวินิจฉัยได้ว่าช้างนี่เป็นสมบัติของลูกของเรานะ ถ้าลูกเราไม่เกิดช้างก็ไม่มีมา การให้ช้างไปมันเป็นสมบัติส่วนตัวจะไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าตอนหลังนี้เทวดาก็ย่องเข้ามาดลใจพระเจ้ากรุงสนชัย ให้เกิดอัปปัญญาเกรงว่าบรรดาประชาชนจะก่อกวนกำเริบ ดีไม่ดีอาจจะล้มราชบัลลังก์ แล้วก็ถือตามพระราชประเพณีมีอยู่ว่าถ้ากษัตริย์มีความผิด ก็ต้องถูกเนรเทศตามราชประเพณีนี่ เป็นอันว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ที่พระเวสสันดรทำความดี แต่ต้องถูกเนรเทศเพราะเทวดาดลใจ แต่ก็อย่าลืมนะว่าเทวดาไม่ได้ปล่อยพระเวสสันดรให้ลำบากมากนัก เป็นอันว่าเทวดาต้องการให้พระเวสสันดรเนี่ยบำเพ็ญบารมีใหญ่คือให้บุตรเป็นทานให้ปัญญาเป็นทาน บารมีที่จะบรรลุพระโพธิญาณจึงจะมีความสมบูรณ์ พูดมาพูดไปทะเลือกถลายไปไปมามาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโดยทุนนา เป็นอนุว่าวันนี้ก็มองดูเวลาหมดอีกแล้ว ถ้าจะไม่ได้อธิบายตอนท้าย วันก็เกรงว่าบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะไม่เข้าใจ ก็จำต้องอธิบายไว้นิดหนึ่งเพราะเรื่องความสงสัย แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้หมดเวลาวันหน้ายังมีอยู่ ฉะนั้นอาตมาก็ต้องขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี